เอาทีมงานวิชัย ขาไม้เก่า แล้วก็บ้านนอกดาวเบิ่งเด้อมื้อนี้ยกเฮือนอยู่วัดป่าภาวนาพุทโธหนองมะเขือ ใส่เสา ใหม่เนาะเสาสูงกว่าเก่าว่ายกสูง เบิ่งการยก ของทั้งสามท่านเบิ่งก็ผมยกซอยไว้เด้อแอลบ่ดี แอลคือกันกับ หัวหน้า อุทัย <laughs> เป็นแนวเดียวกัน
หัวหน้าอุทัยแอลดีเป็นบางช่วง
<laughs> นี่ ยกเข้าไปแล้วศาลารวมใจ ยกขึ้นสูง หลังจากขุดหลุม หม่องเสาเก่าแล้ว
เอารอเขาไม่ดีกว่าดิเนี่ย
แล้วก็ เตรียมใส่หลอกยกขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเสาใหม่ต้นใหม่ใหญ่กว่าเก่าสูงกว่าเก่าอ้าว
คอยคอย
เตรียมพร้อม
คอย ลงไปแล้วบ่าย
ว่างเลยครับว่างเลย คือมาแนวนี้
โอ้ยอัน
เดี๋ยว
ฮะ
เอานี่ปิ่นอันนี้ออก
ใส่แห้งข้นกระคักเลยครับยกเสานี่ แล้วก็ขุดกันแต่เสาแล้ว
เบิร์ดพอดี
เบิดพอดี <laughs> ต่อไปก็สิใส่หลอกยกเสาเก่าต้นเก่าขึ้นให้
เอาไปจ่อใกล้ๆไปจ่อใกล้ๆนะ
รู้จักไหม
ลอยขึ้นเนาะยกให้อันกุฏิหน่อยนี่ลอยขึ้นนะบ่
แมน
<laughs> ทีนี้ก็เปลี่ยนเอาเสาต้นใหญ่ใส่
อันนี้นะลูกปิดไป
เอามาเบิ่งหลุมเบิ่งหลุม นี่หลุมที่ขุดไว้ หลุมที่ขุดไว้เตรียมยกเครื่อง เตรียมยก นี่แหละครับขั้นตอนการยกบ้านนั่นก็
เปล่าดิ
นมัสการครับ
สาธุเด้อ ตามสบายโลด ตามสบายตามสบาย
นี่แหละครับ อันโยหาจะเป็นลักษณะเนี่ยนี่นะขาหนาแขนหนาเกิน
เดี๋ยวคุยกับบอสก่อน บอสเราคุ้มหลอกอยู่ ไก่จะได้เลิกยกแล้วครับ บอสวิชัย เราก็นั่งเจ้าคอเบิ่ง หาทิศทางอยู่ ได้เลิกจักม่วงนี่
เนี่ยดึงเลยเดี๋ยวนี้
ดึงเลยบ่ มีเลิกมียามอยู่บ่ ใช้ ลั่นบักยางบักยาง
บางอย่างอยู่ในป่าเป็นครับ
เนี่ย บ่ได้เก็บไปให้บ่โอ้ย
เรื่องต้นพุ่น ว้าย
บ่เก็บมา
บางอย่างแบบนี้ข้างหลัง
อุตส่าห์ถ่ายออกช่อง
นะครับเพื่ออัน
YouTube หนุ่มพรเทพก็บ่เก็บมา เก็บไม่อายแม่โอ้ยหลอกกันมาเว้ย ว่าจะมีบักอย่าง
นี่เอาบันไดปีนอยู่นี่
ไว้ลั่น นั่นเห็นอยู่หน่วยมันน่ะ
นี่
เดี๋ยวจะถ่ายได้ถ่าย
ขายเอาหน่วยมันก่อนครับ
โอ้ป่ายังอุดมสมบูรณ์มันนี่ก่อนเอาอัน ใดขึ้น ป่าอุดมสมบูรณ์ครับ
นี่ครับ ทุกอย่าง
สดๆครับสดๆสดๆครับ นี่สดๆสร้างหยังครับ
แก่นครับ
สร้างแก่นเป็นสร้างประจำจะเฮ็ดบ้านนอกดาวของ วิชัยขาไม้เก่าหัวสนามบินนี่ล่ะ สร้างแก่น
ออกแล้ว
ประสบการณ์เฮ็ดบ้าน10กว่าปีเนาะสร้างแก่นเนาะ เฮ็ดบ้านนอกดาว
ไป
ส่งมาแล้วทั่วไทยนะทีมงานนี่3คนก็โยกขึ้นเสย บ่ธรรมดา กุฏิว่าถือว่า บ่น้อยบ่ใหญ่นะ เสา6ต้นครับเบิ่ง การชักล้อขึ้น ไม่ค้ำไว้ก็ค้ำ ผู้ดึงก็ดึงไว้ ผมบ่ได้ดึงซอยแล้วผมถือกล่อง บอดก็ดึงครับ บอดอยู่ใต้แล้วก็ดึงด้วยกัน
เอาออกก่อน
ลอยแล้วลอยแล้ว ลอยแล้ว โอ้ลอยแล้ว มืออาชีพซะอย่าง
ลั่นลั่นขึ้นลั่น
ลอยขึ้นพร้อมกันถึง6ต้นเลยเสา
ลาพี่เด็ก
ไปไป
นะครับยกเฮือน ไปว่าท่านเคยเห็นการยกเฮือนเบิ่ง
เดี๋ยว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 
ว่า ที่แรกผมคิดว่าอันสยก <laughs> ย่อขึ้น
ได้ก่อน ใจเย็นใจเย็น
เบิ่งครับนี่ละขั้นตอนยก เรียบร้อยต่อไปก็จะ เปลี่ยนเสา
ข้าบันไดอยู่บ่นะ
บ่ค่าบ่ค่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้บรรยากาศป่า ในวัดป่าภาวนาพุทโธ หนองบะเขือตำบลขามใหญ่ครับ